บ่ โอ้พูดน่ะโอ้ พูดน่ะ <laughs> พูดน่ะ โอ้ยมันเหมือนน้องเหรอพี่นี่ พูดน่ะ
อันจะคือว่าทำบุญไป นะครับ
โอ้ยไปได้ไง
ธรรมดา
ใครมาดิ
นะครับ
โอ้ยคือเปล่าบ้าง
ห่วยว่างเพิ่มได้พอแห้ง
โอ้
โอ้ลงหนองเม็กนะครับ นะครับ คนหลายเฮ้อ โอ้ยเปิดฟังแล้วได้ดีเหรอ เดี๋ยวเจ้าบ่เฮ็ดเอาเห็นบ่
ผมสาดผมทำเยาะไปแล้วไง
บ่
ปะเอาไว้ที่หลัง
โอ้เจ้านี่เรามานครับหาฟัง ว่าหายก็ลงห่วย เหาะนี่เนาะ โอ้อันนี้ของผู้ใดนี่ ถุงปลานี่ไหม โอ้ยมันมาโห่มอยู่นี่หมด มันมาโห่มอยู่นี่ปลา โอ้นะ ได้ยีครับ พี่ตัวหนึ่งพี่ขาวๆอยู่พี่ นั่น มันมันมาลีเนาะ ได้ยีครับ นี่นะ นี่ตัวหนึ่งก็อยู่นี่ หลายเติบให้นี่ อันนี้ถุงผู้ใดนี่นี่ บ่ โอ้พูดน่ะโอ้ พูดน่ะ <laughs> พูดน่ะ โอ้ยมันเหมือนน้องเหรอพี่นี่ พูดน่ะ ครับครับ เราพ่อเลยเที่ยวเดียวนี่ เออ นั่นเหรอ เอ้ยว่าเอาอยู่นี่ เมียน นี่หันดีว่าหน่อยดิมันตีงมามัน ฮะ ก็แล้วมันมันบ่หน่อยเดี๋ยวไปนี่พุ่นพุ่น
นี่ของไผ่สัน
ของอยู่ผู้หนึ่ง ปลาหลาย
หลาย
พุ่น พุ่นน่ะหนึ่งกระเมียนที่
เมาบ้านความหันละเนี่ย ว้ายบ้านความท่านเขาไปได้ยังไง บ่นี่ซื้อก้นมึงไปยืนยังไงหัน
เมียนเดี๋ยวไปเห็นทั้งคนสิออกเพิ่น
สิออกเพิ่น
พุ่นแล้วก็เอาอยู่ โอ้ยมึงเหยียดมาเห็นไอ้พวกนี้
เออ แฮร์รี่โหมดวันนี่
เออ
นี่รีโมทของแท้
เขาเต็มเลยปลาพูดเห็นบ่พุ่น แฮร์รี่โหมด
บ่มันมันมาเข้าเหยาะพอดี
เมาวัดกักไว้หันเราเขาไปไล่ทางในนั่น
พุ่นมันจะตัวใหญ่พี่
เออวัดเออ
โอ้ยเหียซ้ำ
แหน้อยพ้นเอางุ้มเอองุ้มมึงเขาไปไล่ทางในบ้านนี่
มึงเอาหลอดเนาะ
มันนั่นตื่นที่เห็นว่าเขานี่
ดึงขังไว้หันวัดมึงเขาไปไล่ทางในทางพุ่น
เออ
พอ พอแล้วพอแล้วว่างหัน
เออได้แล้วได้แล้วตัว
พอแล้วพอแล้วพุ่นไปไปขังทางพุ่นบ้านนี่
อืม พุ่น
ปลาไปขายเอาปลาไปขาย
เบิ่งเราขึ้นมาล่ะ
ว่าไปขายพุ่น
โอ้ยเบิ่งเดี๋ยว
เป
ปลาดุกก็ได้
ิดปลาดุกไง
ก็โต
เดี๋ยวเบิ่งกันก่อนครับ ป่ะ
ยัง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 หาอีกว่าหน่อย
ป่ะก็ดุยากกว่าเลย
บอกเพิ่นมาเอาเนี่ย
ขายขายขาย
ให้ก็ได้
ปลาดุก
ปลาดุกไหม
มันพอเอาแล้วล่ะนี่
มันต้องปลาดุกโลละบาท
ปลาปลาดุกไง
เบิ่งนี่ล่ะ แล้วก็ถ้วยนี่
ปลาคอปู
เข้าหานี่ก็ปลาดุกบ่
ปลาคอเสปลาดุกเนี่ย
โอ้นี่นี่นี่ไหม
ปลาดุก
นี่
แม่นแม่น ปลาดุกเหมิด
ป่าตัวนี้ตัวปลูกป่าสามตัว
ปลาดุกยักษ์ มันจะปลาดุกไง
โอ
สาม้ตัว
โอ้ย
มันปลาดุกสาม
สามตัวกับว่าตัวละร้อย
กายคุ้มเลยเด้อนี่
ตัวละร้อย
ซื้อวอตัวละสองร้อย
บอกเขาเอาให้ยิ้มเอาบอกเขาเอาด้วย
บ่ได้สิเอาแล้ว
สองร้อย
ปลาเป็นไงวะ
พอโตขาพี่พี่
นี่ตัวใหญ่
ขาโตอีพี่พี่
สามตัวนี่ห่วย เจ็ดร้อยว่าเพิ่นบ่ให้บ่
อยู่เหียนี่บ่ทันหมดอีกเด้นี่
ปลาเราเพิ่นหมดอยู่นะ
เอาไปโลดบ่ได้อยากได้นั่น
อืม พู้น
ปลาอันนี้อีกนี่
แม่น
เออ
ปลานี่เขาซื้อโลจักบาท
จักว่า
บอกเพิ่นมาเอาเนี่ย
เออ
ขายให้เบิดนั่นล่ะนะ
เออเออ
เออ
เอามาเอา ปลานักกองอยู่นี่ครับกันมาเอาเว้ย
พู้น
ปลามากองที่นี่นะนี่
มันตื่นติเขามันก็เลยมาเข้าเหอะ
อ๋อคนจะตำกับเขานี่แหละ
เออ
ว่ามันเต็มเลยหลวงพี่
เอาเลยใช้ไปดูเอาไปดู
ว่า
อืม
บ่ปลาคอแล้วเขาอยู่ในนี่บ่ยันนี่
บ่มีปลาขอมีแต่ปลาดุก
พอก็ปลูก
ปลาคอได้ปลาลูกได้นั่น
พูด
พู้นน่ะ
เอาแล้วนั่นเขาให้ตัวละสามตัวนั่นเอาเจ็ดร้อยเอาไปเลยนั่น
เออ
สามตัวเจ็ดร้อยแล้วก็เอาที่หรอ
ขนาดขนาดแหเราห่างเลยแต่แหที่นี่ยังสิค่าหลายกว่านี้
นี่นะนี่นะคนมาหูจักนี่นะนี่นะมองมันได้
เออ
เมาเขาไปไล่ทางไหนเมา
ว่าอยู่ก็ว่าอยู่คนป่าป่ามันบ่มี
เขาไปไล่ทาง ไล่หนองพ่อหัน
นี่คือเอาวะ
เออ
ปลาไหม
จังว่า
เอาไปไว้เทิงๆเลยหานี่หามีคนซื้อ
โอ้มันตาย
เดี๋ยวเจ้าขึ้นโคกทำคนซื้อ
เออมันนี่ก็ฟาดอยู่บุมบันบุมบัน
นั่นเด้ผมบ่ได้ซื้อก็ซื้อแล้วติ
เออ เออ มาไปนี่ก็สิถือกระสอบไหม
บ่
ข้าบ่
อย่าจับอย่า
ท่านได้แล้วอยู่
อืม
โอ้ย คนเดียวอยู่ในปลาเลย
ปลามันกล้างหลาย
โอ้ย
คักเออ
โอ้ยนี่ตัวใหญ่อยู่
เมียน
รักตัว
ไปซื้อตัวเจ้าบ้านขายไปซื้อมาหวังเอาที่เหรอ
ประมาณคักเออนะ
โอ้ยตัวใหญ่
พุ่นอยู่ในพุ่นอีกเด้หลายเห็น หลังแหกระเทือก
แหอีกถืออีก
ไม่ได้เข่าเด้
มันจะเขาคือจะว่าน่ะ
เจ้าแต่ละแต่ละฮื้อแหอีกนี่มาว่านอีกอะไรนี่เดี๋ยวมันก็เข่ามาอีก
แล้วก็เขาไปอีกเลย
อืม
พี่ผู้เอาบ่
จังหวะเดี๋ยว
โอ้โหคือกัน
ต้องไปไว้ถึงเทิงหมดแล้ว
ต้องไปไว้เองทึ่ง
มีเสียดี
ที่บ้านประกาศ
แต่ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ที่เรา
ว่าอยู่แน่หรอ
ประกาศขาย
ว่ามันจะเลยละมันก็มูมันหนอง
เบิดน้องนี่มีเหล้าละหมานนี่
อืม
ไปเฮ็ดเอาเป็นพ่อ
เอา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 เนี่ย
เออ
ปลาเราเราไปหาหมดยากหยังเราได้
เมียน
พอดีออกตาออกตา
เออ
เหีย
มาที่ไหน บ้านที่ไหน
ดูมาหน้า
โอ้มามาหน้าคุ้มค่าอยู่หรอก
ไกลอยู่ดอก
มาไกลอยู่เราได้หลาย
คุ้มค่าบ่ไกลเห็นได้หลายอยู่
มาไกลเลย
หมดแล้วแม่นบ่
ยัง
ท่านเบิดตัวใหญ่
หมดง่าย
ยังไม่แพ้ดีไม่
อืม
ไม่ไม่
ไรมันตำอีกอยู่
แต่ตื้นเดี๋ยวมันก็ออกไปอีก
เออน่ะ
น่ะพูดเห็นป่ะ
โอ้ย
ซ้ำหยอกมันไล่ไล่เขาหยอกพ่อมาตุ่มไอ้นี่แล้วเขาเนี่ยหยอก
มันหมดน้องมันก็มีเหอะอยู่นี่เนาะมันก็มันก็ตื้นก็ไม่มีหมองลี่เนาะ นี่การนี่ก็คนละเจ้าครับ
ท้ายไปท้ายไป
พูดโอ้ยบางทีตัวใหญ่บัน
โอ้ยโอ้ย
เออ
เออ
พี่เว้ยเนาะปลาเนาะ
อืม
ปลาอีหยังเนี่ย
จักปลา
เอิ้นไป
วันจันทร์นะ
เมียนเลย
ไปจีนบ่
กิน
เมียนปลาจีนบ่
คนขนาดยังไม่ได้เบิดอยู่นี่
เออ
เฮ้ย
จับเลยกับกุ้งผ้าเลย
เอามาแม่จับสอบให้เบิ่ง
พูดนะ
โอ้ยตัวใหญ่อีก
อ้าว
อ่านี่ส่วนหนึ่งนี่
อืมนี่ขนาด
นี่อีก พูดอีก โอ้
ติดต่อบ่
แต่มันคัก
เข้าต่อบ่
ผู้เดียวนี่โอ้ยยังเอาอีกวันแล้วอยู่ บัตรสามร้อยนี่ เกินคุ้ม
เอาไปขายให้แน่นั่น
อืม ตัวใหญ่โพดปลาดุก ครับครับบรรยากาศหนองหนองเอา บ้านก่อน้อยนะครับหนองเม็กมันก่อน้อย เหมือนวันที่หกเมษา หกแปด